สวัสดีครับวันนี้ช่องเหน่อพารวยนะครับ พามาอัปเดตเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับที่ น่าจะมีโปรเจกต์เยอะที่สุดตั้งแต่แรกๆแหละ เมื่อเมื่อประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วราคาเขาก็ขึ้นเยอะอยู่นะฮะ ก็เป็นกระแสนะครับ เหรียญนี้ไม่พ้นเหรียญใครครับ เหรียญยายนะฮะ ใครๆก็เรียกว่ายาย ตอนแรกผมก็สงสัยว่าทำไมต้องเรียกยายเนาะ ทุกวันนี้ผมน่าจะเข้าใจแล้ว ยายอาจจะโดนโควิดกินไปแล้วนะครับตอนนี้ ยาย นับวันยิ่งลงครับ ยายพาผมตายแล้วครับเนี่ย ไม่ใช่ดอยธรรมดาแล้ว ดอยโคตรดอยแล้วฮะ มีใครดอยบ้างครับ มาเม้นหน่อยฮะ จะได้มีเพื่อนนะครับ อ่า วันนี้ก็มาอัปเดตนะ นี่ดูฮะ ดูกราฟเขาครับ อ่า กราฟหนึ่ง day เนาะ อ๋อ ลงอย่างเดียวเลย ยายนะครับ เหลือ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับ ณ เวลาตอน สิบเอ็ดโมงวันนี้นะครับ เนี่ย ลงแบบนะ จะคัดต้องหลายรอบแล้ว เราก็เชื่อมั่นในยายมาตลอด ก็ไม่คัดนะครับ เพราะก็เลยโดนดอยไปหลายบาทเลย ทำให้เรารู้สึกว่า โอ้โห แซนขึ้นเอา ขึ้นเอา นะครับ เหรียญ Metaverse คือขึ้นเอาทั้งนั้นเลย เกม เหรียญเกมมาแรงมากนะครับ เสียโอกาสสำหรับผมมากเลยที่ ที่มาถือยายาวนานขนาดนี้ มีใครถือเหรียญยังกาวต่อไหมครับ เพราะตอนนี้ผมน่าจะตัดไม่ได้แล้ว คัดล็อตไม่ได้แล้วครับ ก็ต้องทิ้งยาวๆไปเลยนะครับ แต่คราวนี้ผมไปอ่านใน Facebook นะ ก็มีพี่ๆเขาแชร์กันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของใน Twitter ที่เกี่ยวกับว่าเหรียญยายกำลังจะมีโปรเจกต์นะครับ ก็คือเป็นเรื่องเนี่ยโหนดของบริการ อันใหม่เนาะเขามีหุ้นส่วนที่เข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสในการขับเคลื่อนนะครับ อ่า โอกาสในการขับเคลื่อนเข้ากับโครงการ Metaverse เนาะ ไม่รู้มันจะจริงหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าข่าวนี้ข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะครับ แต่ถ้าเกิดเข้า Metaverse จริงๆนี่โหนะ ผมว่าเอาไม่อยู่แน่ๆนะครับ เพราะว่ากระแสเกมปีหน้าน่าจะรุนแรงมากนะครับ ปีนี้นะเดือนนี้นะครับ ใครมีมีเงินก็ถือยาวๆออมไว้กับพวกเหรียญเกมไว้นะครับ เพราะว่าผมว่ากระแสปีหน้าน่าจะรุนแรงกว่านี้ ฉุดไม่อยู่แล้วแหละครับ เพราะว่าอย่างดูแซนนี่ครับ ขึ้นกระจุยเลยนะครับ กาล่าก็ขึ้นนะครับ ขึ้นทุกตัวนะครับ เกี่ยวกับเหรียญเกมนะครับ อ่า เหรียญคริปโตเคอเรนซีตัวนี้ก็ลองลองดูนะครับ เพราะว่า IOST ยายอาจจะเปลี่ยนชีวิตเราก็ได้ ก็ลองเชื่อมั่นในยายต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ